มึงดูสิในเฟซของกูเนี่ยเพื่อนตั้ง 5,000 น่ะไม่มีทุกคนหรอกนะไม่ใช่ทุกคนที่มีโอกาสดีในชีวิตได้ผัวรวยแล้วมีเงินใช้มีเงินมีทองใช้บางคนเขาก็อยู่บ้านเล็กๆธรรมดาเป็นแม่ค้าขายของหาเช้ากินค่ำอย่าว่าแต่กระเป๋าหลงกระเป๋าหลุยเลยกระเป๋าในห้างเคยได้ซื้อใช้หรือเปล่านะและทีนี้มึงจะมาอวดเพื่ออะไรเพื่อให้คนหมั่นไส้มึงเพิ่มขึ้นมึงก็รู้นี่ว่าอีเพนน่ะที่มันอวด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 เหี้ยอวดฮาน่ะนะสร้างความรำคาญสร้างความหมั่นไส้ให้กับ คนน่ะตั้งเท่าไหร่แล้วมึงยังทำสันดานเดิมแล้วมึงก็มาอวดว่าอะไรนะกูไม่มีอะไรกูใช้เสื้อผ้า ราคาถูกถูกกูไม่มีเงินกูไม่มีสมบัติที่หาอะไรเลยอะไรเงี้ยแล้วมึงมาดูถูกกูทำไมเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกันมันเกี่ยวอะไรกันที่กูออกมาต่อสู้ เวลากูออกมาด่าควายออกมาต่อสู้เพื่อชาติเพื่อสถาบันนี่กูต้องใส่ของดีด้วยเหรอกูต้องใส่เสื้อผ้าตัวละ 400-500 ยูโรหรือเปล่า ฮะหรือว่ากูต้องมีคฤหาสน์ก่อนกูถึงจะออกมาด่าควายได้หรือกูต้องขับแบบว่าขับรถพอชอะไรอย่างนี้ก่อนหรือเปล่า ฮะมันไม่เกี่ยวนะเว้ยมันอยู่ที่ใจเว้ย